คอม
โอ้ดูก้านคอ
วิ่งแปลกๆนี้ วิ่งแปลกๆ
ขับ
วิ่งแปลกๆนี้
ร้อนโอ้ยโอ้ยมันจะกระตุกเลยตีอะไรแบบนี้ พี่เอ้ย
เอาแม่งเลยดิกระทืบ
โอ้ไม่ต้องลุก
ก็ได้วะ กระทืบศพก็ได้วะ
เดี๋ยวพี่ผมอัดเกมอยู่เดี๋ยว <laughs> แม่งตีกูไม่ยั้งเลย สวัสดีครับผมโนต ONITSUKA นะฮะวันนี้เราอยู่ในเกม Resident Evil 6 นะฮะหรือเกมตำนานโคตรเก่าโคตรแม่สักการาชโคตรเง่าล้านปีนะฮะวันนี้เราอยู่กับใครครับเชิญรายงานตัว
Dead Killer ครับผม
กับอีก ครับแล้วก็น้องคอมนะโคซุเมะ
อ่ะเอาไหนบอกให้รายงานตัว
<laughs> รายงานตัวด้วยไปรายงานตัว
พี่แกจะรายงานตัวแทน
<laughs> โอเคน้องคอมรายงานตัวครับ
ไม่ต้องแล้ว
ต้องแล้วโฆษณากัน
<laughs> ให้รอบนึงให้รอบนึงอ่ะ
ไม่ต้องแล้วพี่เสียเวลา
<laughs> น่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลย
เออคอมเอง
<laughs> แม่งอย่างเฟี้ยวโอเค
จำเป็นต้องขนาดนี้ไหม
<laughs> ไม่จำเป็นโอเคแล้วก็อีกคนนึงครับน้องเพื่อนของน้องคอมใช่ไหมโอเคเราจะมาเล่น
เลือกตัว
ตัวละครสักตัวนะฮะไปตบคนในเกมนี้กันนะผมจะเล่นเป็นเอด้าวรองนะ
เฮ้ยจะตบเขาเลยได้โดนเดี๋ยวโดนเขาตบ
เอ้ยใช่เหรอพี่ จัดไปอย่าให้เสีย
<laughs>
ของพี่ลงมาขึ้นวันดีคอนเน็กชัน2%ว่ะ
พร้อมกันมานานแล้ว
<laughs> พร้อมกันมานานแล้วไงโอเคกดเลย
จัดไป จัดไป
อยากตายก็ว่ามานะฮะ
ได้บอกกลัวเสียงลมเข้าแต่เสียงพี่ลมเข้าเยอะกว่าชาวบ้านเลยอะเนี่ย
เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวเลย
ของพี่เหรอ
เออขึ้นนิดนึง
แป๊บหนึ่ง
เอาพัดลมออกห่างๆไมค์ก็ได้เสียงจะได้ไม่ค่อยเข้า
รอโหลดรอโหลด
รอเกมรอเกมโหลดรอเกมโหลด
เราจะต้อง
อ่ะตอนนี้ใครอยู่ตรงไหนช่วยบอก
จะบอกทำไมล่ะ
บอกทำไมล่ะพี่
จะบอกทำไมล่ะ
วันนี้จะมายิงคนกันนะ ผมเล่นเป็นเอดาวองนะจ๊ะคนเดิม ภาพอาจจะไม่ได้สวยมากนะ
ซุ่มก่อนกูซุ่มก่อน ตอนนี้กูซุ่มก่อน
วิ่ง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 
โอเคใครจะเป็นหนูทดลองในการโดนยิงคนต่อไปเนี่ย
อุ้ย
ใครนะ
ไม่โดนแล้ววะ
เอ้าลงไปนอนโดน
เกิดอะไรขึ้น
<laughs> วิ่งแล้วพี่วันนี้ก็จะมาเล่น
The fuck
ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวนะ
เอาตายกันแล้วเหรอ
รู้สึกว่ากระสุนหมดชิบหายแล้ว
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
อึ๊บ มาเลย
ไอ้ทางวิ่งซอมบี้ไม่อย่างไรเลยวิ่งซอม
อ้าวน้องคอมกูไปแล้วคนหนึ่ง
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ย
พวกนายทำอะไรกันนะ
ไอ้
พวกนาย
มันช็อตมันช็อต
เอาพวกนาย ขนลุก
ตายมึง
ขนลุกขนพอง
ตาย
<laughs> วิ่งหลบแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันใหญ่
ผมนี่เก็บกล่องเลย
ยิงทำไมวะยิงทำไมวะเดี๋ยว
อย่าทำผู้หญิงมันไม่ดี ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องเขิน ไม่ต้องเขินน้องคิดน้องคิดคิดหน่วยๆคิดหน่วยๆโอ้ คิดหน่วยๆนี่สักทีหนึ่ง โอ้ยก็ถ้ามีเสียงอะไรเข้าหรือ
มา
ฟ้าผ่าก็ต้องขออภัยนะ
ตายแล้วเนี่ย
เอาระเบิดผลไม้เมืองร้อนไป
เอาอ้ำ
อือหือโดนเอง
ระเบิด ไอ้เหี้ยอย่าช็อตกูไอ้เหี้ย
ไปแล้วพวก
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปแล้วพวก
อย่าช็อตกู
คือ
อย่าทำน้อง
ได้วะได้วะ
อย่าทำน้อง
ตายแล้ว
อ้าวเชี่ยกดผิด
หลบ
เอ้ยไม่เอาไม่เอาดิไม่เอาดิไม่เอาดิ
โอเค
มาดิ
ไม่เอาดิ
มาดิ
เอ้ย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 เอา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 
โอ้ยเกิดใหม่เฉยเลย
ว่าไง ว่าไงว่าไงลูกเอาไปถึง
ดีอ่ะยิงแม่งเลยเฮีย
โด
เชอรี่เชอรี่ตบทำไมนี่
เฮ้ย
ยังไปยังวะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
<laughs> อย่ารังแกผู้หญิงไม่ดี
วิ่งแล้วเฮ้ย
อือหือ
เอลด้าเอลด้า
อย่าทำน้อง ฮึบ
จะทำอ่ะ
เอา โอ้โหเห็นลูกขุมขนลูกขุมขนเอาวิ่งไม่ได้ โอ้ยบ้า
เฮ้ยเฮียวิ่งก่อนวิ่งก่อน
วิ่ง
ไปไหน
ไม่ได้โอ้โหแม่งหลบได้
ไปไหน
เฮ้ยหลบไอ้เชี่ยช็อต
อย่าทำน้อง
ไปไหน
อย่าทำน้อง
โอ้ยช็อตกูโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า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 โดดหนีแล้ว
อ้าวชิบหาย อ้าว <laughs> เฮ้ยผีไม่เอาผี
โดดหนีแล้ว
ไม่เอาผี
ทำก่อนหนีไปฟาร์มก่อน
ไปไหน
ถอยแป๊บ
ไม่อยู่แล้ว
เราคุยกันได้คุยกันได้ไง อาจจะมีแบบ เบิร์ดกระโหลกไอทีนึง คอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ดเอาอยู่ไหนวะ ออกไป
เฮ้ยซอมบี้รวมตัว
ไหนไหนไหนซอมบี้
มีรวมตัวด้วยเหรอวะมีรวมตัวกันด้วยเหรอวะเฮ้ย
มีศพ เอ้ย น้องเจนเอ้ย อึ๊บ อึ๊บหลบอ้าว
นี่ไง นี่ไง
โอ้โหย
ต่อยต่อยต่อย
เออ
ต่อย
อย่ารังแกน้อง
ต่อยผู้หญิงกูต่อยผู้หญิง
อย่า
ผู้หญิง
โอ้โหนิดเดียวเอง
กูต่อยผู้หญิง
โธ่ เตะผู้หญิงท้าต่อย ต่อยคนแก่
What the fuck เกมหลุด
แล้วใครหลุดออกกันอะ
เออใครหลุดอ่ะ
กล่องเน็ต
เกมมันไม่มีความเป็น Survivor เลยว่าถึงอัดกัน
เออมันบวกแบบบวกชิบหายอ่ะ
ไม่มีความเป็น survivor ตั้งแต่แรกแล้วพี่
เออ
<laughs> ตั้งแต่เล่นมา
มันโคตรบวกอ่ะ
ใช่
โอ้ยนี่ก็ฟ้าผ่าอีกนะ
เอาเล่นแบบเป็นทีมเอ้ยไม่ได้นี่หว่ามีกัน5คน
ไม่ได้ เป็นทีมไม่ได้อยู่แล้วอ้าวคริสนวยๆมาแล้ว
พร้อมเอาเลือกดิ
ไม่เป็นไรเปลี่ยนได้
เออว่ะ โอ้ยฝนตกอะไรตอนนี้วะ
เล่นนี่ดีกว่า
เดี๋ยวเห็นคนหลุดอีกรอบ
เดี๋ยวรู้
มันไม่ต้องจริงจังมากก็ได้พี่เพราะว่าหนึ่งคือพวกพี่อ่ะพวกพี่กันเล่นจริงจังก็ได้แต่โน้ตอ่ะโน้ตเป็นคนอัดไงโน้ตเลยแบบว่า
ไม่ประเด็นคือนี่มันหน้าโหลด
เออมันน่าโหลด
เออจะเป็นหน้าโหลดไง
เออ
จริงจังกันทำไมวะ
เราแล้วจะทำอะไรในหน้าโหลดเนี่ยจะทำอะไรได้
<laughs>
เออจะให้ทำอะไร
นะ
กูว่าจริงจังอะไรวะเนี่ย
เออ
เป่ายิงฉุบกันไง
เป่ายังไงวะ
เดี๋ยวจะหลุดออกไปให้ดูเลย
อย่าเลยคอมเอ้ย
มันตกหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย
เอาละครับบอกผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าอย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe ช่องโคซุเมะด้วยนะ
ไม่มีเว้ยกูไม่มี
<laughs>
หา
มาแล้ว
ลงมาช่วยพี่หน่อย
ใครเหรอ
กูแอบก่อน
ทหารมันเยอะไปดังพีนั้นเราอ่ะ
บอกเลย แอบ ไม่ เคยจะมิดแต่เห็นตลอดอะ
มาเป็น EF เอ้ย
นี่ไอ้เหี้ยเอ้ย
งั้น
ใจเย็นพี่
แอบเหรอ
โอ้โหเดี๋ยว
EF
กูโดนพี่อีกแล้วกูโดนพี่บ่อยจังวะ
อย่างเขาเรียกแอบเหรอ
EF EF
กูยังไม่ได้แอบเลย
เขาเรียกแอบ
จบเนอะ
ตายคนแรก
เขาเรียกว่ามะพร้าวแก้ว
เฮ้ยหลบก่อน ตุ้ม เฮ้ยชิบหายแล้ว
แป๊บหนึ่งออกมาก่อนเรียบร้อย <laughs> เอาเสียงคุ้นๆเว้ย
โอ้ยฟ้าผ่าว่ะ หลุดแน่
เราจะมาพิสูจน์กันนะว่า เขาจะโดนไอ้นี่เราจะรู้สึกไงนะ
เฮ้ย
เราจะมา พิสูจน์กันไอ้ชิบหาย <laughs> เจอรี่
ใครยิง
เจอรี่ใจเย็นลูก ชิบหายละ
เฮ้ยเหี้ยอะไร
กดติดโอเค
ไอ้คอม
โอ้ดูการคอ
วิ่งไปแปะกู วิ่งไปแปะกู
ขับ
วิ่งไปแปะกู
ร้อน โอ้ย
หายยัง
โอ้ยมันจะกระตุกเลยตีอะไรแบบนี้
ไอ้คอม
ไอ้
อย่างนี้
พี่เอ้ย
เอาแม่งเลยดิกระทืบ
ไม่ต้องลุก
กระทืบศพก็ได้วะ
เดี๋ยวพี่ผมอัดเกมอยู่เดี๋ยว <laughs> แม่งตีกูไม่ยั้งเลย
แม่งตกหนักเขาปิดไมค์กัน
ผมมาพร้อมกับ แบกิว
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไร
อยู่ไหนวะ
อะไรมึงล่ะ ขึ้นมา
มันนี่
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
อยู่ไหนกันวะ
อะไรต่อยกูต่อยผู้หญิงกูต่อยผู้หญิง ต่อยแล้วกูก็ต่อยเอง
เอากูปาผิดเดี๋ยวใจเย็นลูกมา
ลงมา
โอเค ตั้งก่อน
เฮ้ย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 อย่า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 
ตั้งก่อน
อย่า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 ลงไปนอน
หลังเกผู้หญิงเหรอปาทิ้งแม่งไม่ถึง
นั่นแหละ
<laughs> เอ้ยวิ่งวิ่งทางโอเค
เอายังไม่เหลือใครแล้วไม่เหรอ มันก็ไม่เหลือใครแล้วไม่เหรอ
มันไม่จบ
มันยังไม่จบวะ
พี่อาจจะยัง ไม่รู้จักผม
เดี๋ยวนะ
หรือเกมบั๊กวะ
ได้อยู่
เกมบั๊กไหมเนี่ย
User in your channel timed out.
เล่นกันได้อยู่นะ
เอาดีอะหมดแล้วอ่ะ มีคนหลุดอีกแล้วไอ้คอมหลุดอีกแล้ว
หลุดบ่อยมาก
คนที่หายสาบสูญ
ไหวไหมอ่ะไม่ไหวพี่จะได้หยุดก็ได้
<laughs> อย่าเพิ่งถามมาเลย
อ๋อ นายจะได้รู้เองว่า
กูตายคนแรก รักเกือบหลุดอีก
ความก้าวร้าวของเกมนี้จะเป็นยังไงนะ ในเมื่อเราเล่นเอด้าไม่ได้เราก็ต้องเล่นตัวนี้นะ
เปลี่ยนตัวเล่นดีกว่าไม่ได้ยิงใครเลย
พร้อมแล้ว
ไม่อยากจะเปลี่ยนใจตัวเอง
มึงไม่เปลี่ยนมึงก็ไม่เปลี่ยนนะเอาดิ
นี่ก็ตกจังเลย
ก็เปลี่ยนบ้างดิ
ไม่งั้น ไม่ได้ไอ้เหี้ยไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่มีคนสกัดเกรียนไอ้เหี้ย
ตัวผู้ชายตีแรง
เกรียนน่ะโดนช็อตทีเดียวแม่งหนีไม่ได้เลย ถ้าแบบไม่มีคนเข้ามายุ่งนะไอ้เหี้ยแม่งแบบมันหนีไม่ได้เลย
แต่รอก่อนคราวนี้เราของจริงละ
ของจริงเกิดเริ่มจากนี้
ของจริงทีไรกูทุกทีเลย
นะ <laughs> ไม่ดีมั้ง
เดี๋ยว
เจมส์ที่
เหยียบกล่องเป็นอะไรที่ดีงามเหยียบกล่องอะไรเป็นที่ดีงามเอ๊ะนั่นใครอ่ะนั่นใครอ่ะ
อย่าทำกู
ฮัลโหล ฮัลโหล is me
อย่าทำ กู กูวิ่งก่อนแล้ว
อุ้ยโอ้โหไอ้
แป๊บนึง
วิ่งก่อนแล้ว
ช็อตอีก
น้องเอาอีกแล้ว
ยูฮู
ปล่อยผมไปเถอะ
ยูฮู
Surprise, motherfucker.
<laughs>
เอ็กโซแตก
น้องคอมโอ้หลบได้ จำไป ไก่ลา อะไร อะไร อุ้ยเดี๋ยวหลบ
ขอไปฟาร์มแบบ สนุกสนานก่อน
เรียบร้อยมา อุ้ยจะใช่ เนาะ
อีกทุกงานเลยชิบหาย
This and ติว
เรียบร้อย
อะไรล่ะเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยอะไรเอาให้หมดเอาให้หมด
โอ้กูโดนอีกแล้ว
Surprise motherfucker ไอ้เชี่ยกดไปติด
กูเอาให้หมด กูเอาให้
กดไปติด
ตายเลย กูตายอีกแล้ว
กินยาแป๊บ
อ้ำอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
กินเอ้ยกูหลบก่อนขึ้นไปแล้ว
ใคร
เดินด้านใส่
หลบหลบหลบไปไหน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 
กินยาปะอูด โอ้ย
ไปไหนฮะหลบไปไหน
ผมไม่ชอบสไนผมไม่เอาสไน
เอ้ยซอมบี้ที่มันเดินตามขึ้นบันได
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวตามขึ้นบันได
วิ่งหลบแล้ว วิ่งหลบแล้วหลบแม่ง
เรียน
อะไรซอมบี้นี่อะไรเนี่ย
ด้านใส่นะ
ทางไหนวะเอาทางนี้โอเค
ซอมบี้นี่อะไรเนี่ยฮะอะไรเนี่ย
แล้วนั่นอะไรเนี่ย หลบได้ อุ๊ย อะไรล่ะลูก แรงผู้หญิงจะสู้อะไรผู้ชายได้ สวัสดีเชอรี่เชอรี่เอาเชอรี่
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนกันวะ
เชอรี่ภูเขาทอง ไปไหนละ โอ้ย
อยู่ไหนวะ
อ้าย ร้อน
มันบู๊ตรงไหนวะน่ะ
ร้อนหลบได้จ้ะน้อง
นี่มันเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
โอ้ยพี่เจ็บ
อีดี
โอเค วิ่งมานี่แล้ว
ไอ้วินจะหนีไปไหนวินจะหนีไปไหน
หลบแม่ง
ซอมบี้ไม่กันไหนท่านวิปริตเลยชิบหาย
ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นจังหวะนี้
ไอ้โน้ตมันหายว่ะไอ้โน้ตมันหายว่ะ
ใครวะ เอ๊หลบ
วิญญาณยังตามติดเนี่ยเอ้ยเหี้ย
โอเค ไปแล้ว
ช่วยกูด้
ไหนวะต้องฉวยโอกาสต้องเอาชิบหายนี่ไปไหนพี่
เฮ้ยกูหนีก่อน
อุ๊บหลบได้
ซอมบี้นี่ แบบตามเป็นขบวน
ซอมบี้แม่งโหด
ซอมบี้ที่แบบตามแบบโอ้โห
ซอมบี้แม่งโดดจับเลยเหี้ยโคตร
โคตรน่ากลัว
อยู่ไหนวะ
เท่าไหร่
โหลพ่อแม่ให้อภัยแล้วลูกออกมาเร็ว <laughs> ออกมาเร็วพ่อแม่ให้อภัยแล้ว
ใครมาเล่นซ่อนแอบวะเนี่ยวะเนี่ย
ไปไหนวะ
ต้องเนียนไว้ก่อนเขาต้องเนียนไว้
มีชื่อโอโลด้วยนะฮะถ้าที่คุณเห็นนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
วิ่งขึ้นก่อน
ข้าง
เหมือนผมเห็นอะไรบางอย่าง
บนมีอะไร
อะไรล่ะ
เราขึ้นไปเลยบนนั้นเล่า
เอาไป
เดี๋ยวดิที่ใครเนี่ยฮะ
นั่นใครอ่ะ ลงแป๊บโอเค อยู่ไหนวะ เดี๋ยวซอมบี้คุ้นๆตัวนะตัวนี้คุณนะ
โอโล่มันหายไปไหนแล้ววะ
โอ้โลไปไหนละ
หายไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ย
หาไม่เจอหรอกบอก
เอาติด
เฮ้ย
หาเอ้ยติด เอาอยู่นู่น
ไปทำอะไรกันบนนั้นวะ
สวยวิวสวย
โอ้ย
อ้าวได้แล้ว
ไม่เห็นจริงๆอ๋อ
ภูเขาทอง
ไอ้เหี้ยเตะไม่โดน
เอาติดอุ้ย แล้วกูโดนอะไร
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฟโล
ไอ้เชี่ยไอ้
พ่อไม่ให้อภัยแล้ว
เหี้ยเหี้ยเหี้ยละเหี้ยละไอ้เหี้ยพีทไอ้เหี้ยพีทไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยนี่แม่ง
ใจเย็นลูก พ่อไม่ให้อภัยแล้ว
ไอ้เชี่ยนี่แม่งเกรียนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้สัตว์นี่แม่ง
ฟังผีฟังผีเว้ย
วิ่งไปไหน มานี่แล้ว ดูครับดูคนเรานะคนเราวิ่งหนีขึ้นไปบนเนี่ย
ไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยไอ้สัตว์
<laughs> ไปขึ้นไปก่อน
ควยยิงจากด้านบนไอ้เหี้ย
<laughs> ไประเบิดไป
เหี้ย
โอ้ย
ลงไม้หมด
จะเอา ไอ้สัตว์ กูจะเอามึงให้ตายไอ้สัตว์
อึ๊บ นั่นแหละฮะ
ซอมบี้ตัวไหนปีนบันไดมาเนียนไม่เนียน
หักคอแม่งเลย2-5ฮะ <laughs>
ไอ้เหี้ยพีแม่งเก็บเศษ
ได้มา 6,000 เนี่ยนะ
กะละแม
เกลียดเชอรี่วะ
เชอรี่
เจอรี่
เชอรี่สามโคกตัวใหม่ที่ไม่ควรใหม่
เฮ้ยเราต้องรับน้องเขาหน่อย
รับน้อง
เราต้องรับน้องเขาหน่อยวะเมื่อคีกันมา
<laughs> สามัคคีชุมนุมไหมล่ะพี่
ไม่เชื่อ
<laughs>
มันต้องมีการลักไก่เกิดขึ้นแน่
เชื่อสิ ต้องเชื่อสิ ต้องเชื่อในพลังมิตรภาพของเรา
ไม่เชื่อ
ที่มันอยู่ไทยลาวปะ
ๆแต่มันสะพานมิตรภาพ
อะไรวะ
อ๋อเหรอ
มุกลึกแล้ว
เราจะมาดูกันนะฮะว่าวีรบุรุษ เสื้อหนังควายเนี่ยนะ จะสามารถ
มัน cover ลงมัน cover ไงอะ
สู้เขาได้หรือไม่นะ
cover ไงอะ
เฮ้ยนั่นใครเล่นเพียสอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว
ไปแล้วครับ จังหวะนี้
เฮ้ยเดี๋ยว
อยู่ไหนวะ
นั่นใครวะ
เองของเอง
อ๋อ
อ๋อแฟนละแฟนนายเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเจอแล้วกูเจอเจ๊กแล้วกูเจอเจ๊กแล้วกู
ไหนมาอยู่ไหนพี่ไหน
เจอเจ๊กแล้วไอ้เหี้ย
สวัสดีหลานๆ
เฮ้ยแล้วไม่ต่อยมันไม่เข้าวะเมื่อกี้ อ้าว what the fuck
What the fuck What the fuck ทำอะไร
เฮ้ยทำไมต่อยมันไม่เข้าวะ
แอดคอนเฟิร์ม
เอาก็กาด
หมอยก็ดี หมอยก็ดี หมอยก็ดี
เดี๋ยวดิไอ้เหี้ย
หมอยก็ดีหมอยก็ดี
กูสายื้อให้เดี๋ยวช่วยกูก่อน
หมอยก็ดี หมอยก็ดี ชิบหายละ
ร่วงไปแล้วครับเป็นไงน้อง
ไอ้เหี้ยของ
อ้าวยิงผิดคนเมื่อกี้
อุ้ยจะหลบได้
ไอ้ของ
อุ้ย กิ้งหลบ
อะไรวะกูสายนี่ฮะ
โอโช
เฮ้ยเมื่อกี้แบบพุ่งเข้าไปต่อย
ผมนี่โอโจเลย
กลายเป็นว่า
ฮึบหน้าหลบ
โดนต่อยเอง
ฮันโซฮันโซ
เอ้ยโอ้โห
อุ้ยซอมบี้ตกหลัง
หมอยก็ดีไปแล้ว ไม่เอาลูก เราจะไม่ทำบาปกันช่วงนี้แก้วันพระแล้วเราไม่ทำบาปไม่ทำบาป โอ้ยหลังแหวน
เฮ้ย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เออปวดหลัง
เดียวเดียวดิ
ขอเมนทัลหน่อยปวดหลัง
รอบนี้เรามาเหนือ ไปอ้ำไปไหนอ้ำ
เหนือมนุษย์เหรอ
อยู่นี่
โอโลไปไหนวะ
ไปไหนแล้วโอ้ทำไมวิ่งไปทางนั้นโอเค
ไอ้เดอะดาร์กเน็ต อยู่ข้างบนเลยดิ
ไปไหนลูก
ไปไหนล่ะ
อุ้ยวืดวืดวืดเฮ้ยเดี๋ยว
อึ๊บ อ้าวชิบหายหลุด
เอ้ยเอ้ย เอ้
อุ้ยวิ่งมาโดนนี้
ย
หลบแล้ว
จะ
ใจเย็นลูกโอ้มันวิ่งไปทางนั้นเองโอเค
ลาก่อนโลก
เฮ้ย
สวัสดีชาวโลก เรามาดูคนนี้นะฮะ
ไอ้แดก
ตายเลย มี ดูทำตัว
โอ้โหแรงฝัดโรด้า
ไอ้เลี่ย
ไปไหน
ตบไม่ถึง
ตายหมดแล้ว
เชอรี่กูก็ตบอ่ะเชอรี่สามโคกไปไหนโลก
ตกผิดพอดีไหมเนี่ย
แล้วกูเดินอะไรแบบนี้โอ้ยบาย
อะไรมึงเหรอ
โหพี่โคตรแมนเลยอัดผู้หญิงเนี่ย
สวยกว่าเว้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเหี้ยอะไร
<laughs> อัดผู้หญิงนี่โคตรแมนเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเราไปดูหน่อยแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าช็อตกูเอ้ยทำดีแล้วทำดีทำดีทำดีแล้วทำดีแล้วเดี๋ยวไอ้เหี้ย
ติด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  ทำไร อ้าวชิบหาย
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
เวเพียส
ทำไมโอโล่ได้ที่หนึ่งตลอดเลยวะไอเวนไอ้
มันเก็บตก
โอโต้
มันเดอะฟาบ
ไอ้ห่าเนี่ย
ตกเก็บตก
กูอุตส่าห์เข้าไปบูให้สุดท้ายโดนกูโดนฆ่าเองนะ อะไร
ก็ต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะว่าในคลิปนี้ผมถ่ายเมื่อวันที่ 18 นะฮะช่วงใกล้ๆ 19 นะฮะ 15 ค่ำเดือน 11 นะฮะ
เดี๋ยว
วันไหนบ้าง
ต้องบอกขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องบอกงั้นฮะไม่งั้นเดี๋ยวคนไม่เข้าใจนะฮะเราจะไม่ทำบาปนะฮะพูดงี้
เอาเลย
ก็คือ
ทำบาปฆ่าไปกี่ศพแล้วเนี่ย
ทำบาป
<laughs> มันก็ไม่นี่ป่ะวะน้อง นะฮะ
ตัวพี่ยังเหมือนฮันโซเลยพี่โน้ต
เหรอ
เออ
เป็นคนดีมีศีลธรรมน้อง
ฮันโซ
มาแล้ว
ไอ้
นั่นใครน่ะ แล้วไอ้ข้างบนนี่อะไรกันเนี่ยอ่ะ อ้าว
โคตรทำร้ายเลยอ่ะ
<laughs>
กำลังยิง
โอ้โห ความเลย
ทุบแป้ง
แม่งโคตรโหดนะฮะจังหวะนี้นะโอ้ ขึ้นละ ผมนี่ขึ้นเลย
เสียดายแรงมากเลยอ่ะ
ผมนี่ขึ้นเลย
บอกเลยอะ
แล้ว
ไปเกิดใหม่
อะไรข้างล่างกันเนี่ยเอา
จอมล้างจอมผลานะบอกเลย
แล้วตัวหาอะไรเขาวิ่งไปนะเอา เรามาดูกันนะฮะติดตามชีวิต
อะไรเหรอ
โคตรไรเยื่อใหญ่
เดี๋ยวนึงไม่เห็นโอเค
เอาเดี๋ยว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 
ผม เดี๋ยวมึงมุมกล้องมันเตี้ยลงสารวัตรเตี้ยลงเตี้ยลงเดี๋ยวแป๊บนึง มองโอเคเห็นละ นะเราจะมาดูลีออน เอส เคนเนดีกันนะฮะ
มันจะปีนยังไง
เอา อยู่ไหนกันวะ
ตาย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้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  วิ่งไปทางนี้แล้ว
จ่าไม่ต้องรวมตัว
โอ้โห
หาย เล่นยังไงกูจะได้ที่หนึ่งวะเนี่ย
ขอบคุณโอโล่สำหรับอีกชีวิตหนึ่ง
โอ้
เป็นไงกูที่โหลแน่เลย
ตาหน้ารู้เรื่องบอกเลย
มาอันนี้สุดท้ายละมา
เออ
อะไรยังไงเปลี่ยน
สุดท้ายละเอาคลิปสุดท้ายละ
เอา
แบ่งกันเลยแบ่งกันเลย
ไอ้กิกี้มา
ไอเนี่ยนะ
ขอกิก
เอาที่มาให้หมด
กี้เอาไอ้สัตว์
<laughs> เพื่ออะไรกันเนี่ย
เอาเดี๋ยว เตะก่อนเตะงานนี้ต้องเตะ
เฮ้ยมันไม่เตะว่ะมันฟังเหมือนกันอ้าวแต่เพื่อนนายไม่ฟังอ่ะ
เอ้า
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เขาไปให้เขาไปให้เขาฟรีไปตัวหนึ่ง
เขารู้งานรู้งาน
เฮ้ยเปลี่ยนดิคนนึงอ่ะ เพื่อนในคอมอ่ะ
อ้ำเปลี่ยนตัวเอ็นจอเปลี่ยนไปกิกกี้
เปลี่ยนยังไงอ่ะพี่
กดไอ้เรื่องลูกศรลงอ่ะ
กดหลีก
อ้าวนึกว่าเปลี่ยนเป็นที่ผายแล้วไม่ได้เล่นแต่ลีออน
กด ESC back ก่อนแล้วก็เลือกขึ้น
กดนี่ก็ได้ ESC ก็ได้
นี่ไง
เออ นั่นแหละมา
มานะ
เออ
challenge สุดท้ายนะฮะวันนี้เราจะ สังสรรค์ให้คุณดูนะฮะว่า Resident
เออ
เป็นเกมตลกนะฮะ
ลืมเปลี่ยนด่านวะไม่เป็นไรด่านนี้ก็ได้
<laughs>
เอากิกกี้มาสู้กัน
ผมจะบอกความจริงนะว่าผมลืมใส่
สามนัด
skin นะฮะ
ประจำจุดเดิม
ประจำจุดเดิม
จำจุดเดิม บอกเลยสามนัดรู้เรื่อง
ตั้งสมาธิก่อน loading มาแล้ว
แล้วก็เงียบกัน
ใครจะอยู่ใครจะไปก็วันนี้แหละฮะ
ไปเกิดที่ใหม่ละ
พี่น้อง ไม่มีคำว่าสายเลือดฮะ <laughs> กูสาดโคลนยับเลยน้อง
พี่น้องไม่มีคำว่าสายเลือด
แล้วก็เกิดกับคนละท้องแม่อยู่เลยนะ
คนละท้องแม่จริงๆ
เองอยู่ไหน
แอบก่อน
3 นัด
คนละสายเลือดนะฮะ จะเอ๋ใครเนี่ย ผมไม่เห็นนะฮะ โอเค ไป อุ๊บหลบ ผมไม่เห็นนะฮะผมคิดว่ามันน่าจะไม่เห็นผมนะฮะบอกเลยนะฮะ โอ้โดนฝัดโลด้านะฮะ ฮัลโหลสวัสดี
โอ้โห
กูยืนขนาดนี้มึงยังไม่ยิงกูอีก
ล้างแค้นมันเป็นการล้างแค้น
ยังไม่ทันได้เร
ชิบหาย
พี่รอบที่แล้วพี่ทำผมอย่างนี้สองรอบนะพี่
ลุกวิ่งนี่ก่อน โอเค
พี่ทำอย่างนี้กับผมสองรอบนะยังไม่ได้เล่นเลยแกเล่นผมก่อนแล้ว
<laughs> หลบได้น้อง
ผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยว
เฮ้ย
รู้เรื่อง รู้เรื่อง
ของเล่นชิ้นใหม่ ฮึบหลบแน่น้องอย่านะ จะกินพี่ไม่ง่ายหรอกน้องวิ่งแล้ว วิ่งแล้วน้อง
ไปไหนวะ
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
โอ้เป็นใครตามเจ้านี่เจ้านี่ตามเดี๋ยวโอ้โห โอ้โห อุ้ยใจเย็น
ไอ้เชี่ย
โอ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
ปืนกูยิง
หลบก่อน
ไปไหน
นัดเดียว
เฮ้ย ระเบิดแม่งเลยหนีก่อน
ปืนระเบิดเลยเหรอวะ
หนีก่อน
เย้
อย่าทำเขา
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยนี่ใครเนี่ย
โอ้โหกิ้ง
อันนี้ใครเนี่ย
This hand deal This hand deal
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
This hand deal This
โคตรลาด
โอ้ย
hand deal
โอ้ยมันยิงอัด
โคตรลาด โคตรลาดอ่ะ
ยิงอัดแบบ
ฮัลโหลอยากตายแบบไหนบอกผม It's hand deal It's hand deal It's hand deal
ล้มแล้วมันยังจะเอาอีก
It's hand deal
โหดร้ายไปไหนวะโอ้ย
It's hand deal อุ้ย
ไปไหน ONITSUKA ใช่ไหมมึง
ไปไหนก็ไหนๆแล้ว
นิกะใช่ไหม ONITSUKA ใช่ไหม
เฮ้ยไม่รู้เรื่อง ไอ้ไม่รู้เรื่องหลบได้
ไทนูเหรอ
ไปเร็วแค่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดิน
ไทนูเหรอไทนูเหรอ ONITSUKA เลยเนี่ยมันไทนูกูเนี่ย
เฮ้ยตีแทนเดียวกูหลบแล้ว อย่าทำเขา
โอ้ย
อย่าทำเขา
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
โบตันบินบอลนะ
โอ้โหโคตรจระเข้ฟาดหาง
แดกโบตันก่อน วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนแล้ว
เฮ้ยได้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 เดี๋ยว
วิ่งแล้ววิ่งแล้วเฮ้ยใครอะ
ได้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 
ได้ชิ้นหนึ่ง
อ้าวอยู่ดีๆก็
ได้เวลารวมร่าง
ทีบ ทีบเอา งัดนี่ไปทีหนึ่งไปแล้วไปแล้ว
อะไรเนี่ย
ไอ้ นี่เจ้านี่ตามมาถึงบ้านกูเลยเนี่ย เฮ้ยจะหลบได้
ทำกับฉัน
เฮ้ยจะโอ้โหหลบหลบ วิ่งแล้ว
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
วิ่งสู้ฟัด
รอด้วยสิ
วิ่งสู้ฟัดวิ่งสู้ฟัด
ไหนวิ่งไปไหน
วิ่งสู้ฟัด
ไปไหน
ขึ้นแล้วน้องขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วเดี๋ยวตามล่าไม่เลิกเลย
โอ้มันขึ้นว่ะ มันขึ้นว่ะ
ขึ้นแล้ว ผมได้ยินขึ้นเลย
พี่จะตาม กว่าจะตามไปถึงพี่โดนยิงตายแล้วนะ
ผมได้ยินขึ้นเลย วิ่งลงโอเคไปแล้ว
โอ้โหวิ่งสวนกูเฉยเลยโคตรเสียมารยาท
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่เนี่ย ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน <laughs> ไปแล้ว
ไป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 
ไปแล้ว
ได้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  เฮ้ยแต่กูหมั่นไส้ไอ้นี่ว่ะ
วิ่งไล่จับอะไรงานเนี่ย
กูหมั่นไส้ไอ้นี่ว่ะเอาดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิเอ้ย
วิ่งไล่จับแล้ว เฮ้ยไม่ถึง
อย่างนี้แม่งเด็ดเว้ย
เยี่ยม ได้กล่องนะฮะ
เอาดิดิกูเอาแล้วดิดิ ไงนี่ไงเอาดิ
เอาดิ
เก็บมัน
เฮ้
เด็ดเก้เขาเรียกลุมมันอะลุม
โคตรลาด
ดิแทน
ไหม
เอาอ้ำทำไมค้างงั้นน่ะหลุดเหรอ
เอาดิเอาดิ
<laughs> ไม่
User in your channel timed out.
อันนั้นหลุด
ทวงศักดิ์ศรีดิ
อ้าวชิบหาย
กูขึ้นไม่ได้ว่ะกูลุกไม่ขึ้นว่ะเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยไปใหม่เว้ย
ไหนพี่ตัวไหนวะเนี่ยเอาตัวเนี้ยเหรอ
มึงเกิดใหม่ดิ
ดิแทนดิว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าทำกูคานหนีก่อน คานหนีก่อน
วิ่งแล้ว อีก30 นาทีนะ โอเค มา
ใครมานอนอะไรตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยโอ้โห โอโลโอโลกับโอโจด้วย
โดดจับโดดจับ
กุ๊กกิ้งหลุนหลุน ชิบหายติด
อยู่ไหนกันวะ
กู ไอโอโลโอ้เต็มหน้ากูเลย
เห็นอะไรโดดผ่านหน้าแล้วนะ
เว้ย
พี่นนท์ไม่ซุกไข่เลย
ซอมบี้แบบโหหรือคนเล่นอีก
เนี่ย
คนอีก
เขาเรียกว่าลุมเนี่ยผัดกันเนี่ยแม่งเห็นว่าเมื่อกี้แม่งเตะมึงออกแล้วกูเข้าไปกอดต่อย
ลุมขย้ำ
เข้าไปก่อน
เวนเอ้ยโอเคเดี๋ยวผมไปปิดรายการก่อน ก็สำหรับเกม Resident Evil 6 นะฮะโหมดเฮฮาปาจิงโกะปากกระป๋องโคตรเง่านะฮะล่าถั่วเนยนะฮะ
Survivor
<laughs> Survivor นะฮะ ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ทุกช่องที่ผม
ไม่ต้องลาดเลยด้วย
เล่นด้วยกันกับเขามานะฮะ
คือเอาจริงๆในนี้มีผมมีช่องอยู่คนเดียวกับพี่อ่ะ
<laughs> อย่าลืมนะไปกดช่องทุกคนที่ผมเล่นทุกวันนี้นะทุกคนในนี้นะฮะใครทำช่องใหม่อะไรใหม่ก็เดี๋ยวผมจะพยายามหาลิงก์เขาให้เจอแล้วก็มาแปะนะฮะ
กูทำอยู่คนเดียว
แล้วก็จะเชิญเขาอย่างฉิบๆนะฮะโอเคครับลาไปก่อนนะโหมดสนุกๆแบบนี้จะเกิดขึ้นอีกแน่นอนฮะ
ไม่บุย
บ๊ายบายครับ
บุยจ้า
บ๊ายบาย อย่าลืมกดซับด้วย อย่าลืมกูขายเสื้อด้วยบ๊ายบาย